อยุธยากันบ้างนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะก็เยี่ยมชมฟาร์มเลี้ยงจิ้งหรีดถือว่าสร้างอาชีพและก็รายได้เสริมในพื้นที่อุทัยค่ะ นายพานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยนายประพันธ์ตรีบุปผานายอำเภออุทัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็ได้เดินทางไปเยี่ยมชมฟาร์มเลี้ยงจิ้งหรีดของนางประนอมศรีพลาตำบลหนองไม้ซุงอำเภออุทัยและฟาร์มของนางปราณีประภัยพิษตำบลบ้านหีบอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะซึ่งเดิมนะคะประกอบอาชีพทำนาแต่ประสบปัญหาคือขาดแคลนน้ำและรายได้ที่ตกต่ำจึงหาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวเลยหันมาเลี้ยงจิ้งหรีดค่ะเนื่องจากใช้พื้นที่น้อยและสามารถเลี้ยงที่บ้านได้นางปราณีประภัยพิษได้เล่าว่าเมื่อก่อนเนี่ยทำนาพอเราประสบภาวะขาดแคลนน้ำประกอบกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจจึงหันมาเลี้ยงจิ้งหรีดค่ะซึ่งเลี้ยงง่ายไม่ยุ่งยากเป็นรายได้เสริมที่ดีโดยการศึกษาการเรียนรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์มีความสำเร็จมาก่อนขณะนี้ได้ขยายฟาร์มจิ้งหรีดให้ใหญ่ขึ้นเพื่อเลี้ยงจิ้งหรีดให้ได้ปริมาณตามความต้องการของตลาดที่สั่งซื้อทั้งจิ้งหรีดสดและจิ้งหรีดแปรรูปมีรายได้มากกว่า สองหมื่น บาทด้วยค่ะ